แล้วเนอะค่ะเนาะอาหารหลักของบ้านนะคะผัดสตอผัดสตอนะคะ <laughs> เก็บหมูใส่ตู้นะคะเนาะเมื่อวานลูกนะคะ ลูกชายนะคะก็ให้ของขวัญวันแม่นะคะก็มาอัน ซื้อของนะคะมาไว้ใส่ตู้ไว้กินผลละมุมละไม้หลายอย่างนะคะเนาะไม่รู้ว่าเห็ดเราไม่ได้ซื้อนะแต่ใครมาใส่ผิดในในกระทะเราหรือเปล่าไม่รู้นะเอา เห็ดนะคะ ดูเธอ เอฟ ซี ไม่ใช่แอดหอมซื้อนะแต่มาเนี่ยมันอยู่ในรถเขาคงหยิบผิดเนาะตลกขนาดเลยนะคะ ผัดสตอใส่น้ำพริกแค่นี้ค่ะน้ำพริกไม่เยอะ คั่วน้ำมันหอมๆก่อนนะคะผัดสตอผัดสตอ พี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปสู่สาวโนบาสาวโนราเลยใจ อยู่เมืองสายเดียวก็เขียวเอวลอย ทิ้งให้คนคอยนั่งตาลอยน้ำตาคลอ ลืมพี่ไม่ลืมสัญญานะคะ สาวโนบาสาวโนบาลอยใจ โนบาโนบราใช่ไหมชอบชอบนะคะจำได้หมดสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ลืมไปหมดเพลงอ่ะ จำนะคะชอบเพลงนะบิวกัลยาณีเนาะ อุ้ยชอบมากก็คือเพลงหลงนะคะ จำไม่ได้แล้วหรือเปล่านะคะชอบชอบเดี๋ยวจะหัดมาร้องให้ อาจจะรื้อฟื้นนะคะเนาะ ให้ เอฟ ซี ฟังนะคะชอบนะคะเยอะสมัยก่อนนะพอไปอันติดตามชีวิตคุณลุงดูข่าวคุณลุงแล้วไม่เอาอะไรสักอย่างนะคะดูข่าวคุณลุงคุณป้าไม่เอาอะไรสักอย่างนะคะธุรกบธุรกิจนะคะสมัยก่อนนี่โอ้นะคะ ธุรกิจกิฟฟารีนนะ พอมาดูข่าวลุงข่าวป้าทิ้งหมดเลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวนี้จะกลับมาทำแล้วนะคะเพราะเรา กินใช้กับเงินกิฟฟารีนตลอดตั้งแต่ทำมานะคะรายได้เดือนละสองครั้งนะคะ ได้สิบเจ็ดและยี่สิบสามนะคะไปอยู่กับลุงกับป้าก็ใช้เงินกิฟฟารีนหมดนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตั้งแต่พ่อของลูกยังอยู่โน่นทำด้วยกันหกเดือนนะคะ ท่านก็เสียชีวิตนะคะเนาะท่านมาอยู่แค่นั้นนะคะ ก็มีรายได้จากกิฟฟารีนทุกเดือนนะคะ แต่ก็มีทีมงานติดตามแข่งขันเยอะมากนะคะ คนเราเนาะเขาเรียกว่า เวรกรรมหรือบุญนะคะวันนี้ใครนะคะเวรกรรมมีจริงนะคะใส่ร้ายนะคะคุณลุงคุณป้านะคะ ไม่ว่าใส่ร้ายใครก็ช่าง <coughs> ถ้าสมมติเขาไม่มีนะมันบาปกรรมนะบาปถึงลูกถึงหลานนู่นค่ะ เอฟ ซี ไม่ใช่บาปธรรมดานะบาปถึงขนาดผู้เสียกระสุนนะดาวอังคารนะมันยังบอกมันจะเป็นพยานให้ลุงนะคะ นะคะทั้งๆที่อยู่ด้วยกันนะเขายังบอกว่าเนาะ จับ จี พี เอส ด้วยกันนะตอนหลังมาเขาปักปั๊มว่าเป็นลุงนะคะแปลกนี่เหมือนกันละคิดว่าคนอื่นลืมไม่มีใครลืมนะถ้าใครเป็น เอฟ ซี จริงๆจะไม่ลืมเลยนะคะไม่ลืมข่าวแรกๆนะ ลุงป้ารู้ดีอะแต่ไม่คิดว่าพี่น้องหรือคนที่เคยอุปการะเนาะจะเคยอยู่ด้วยกันน่ะ <coughs> บอกว่าอย่าทิ้งนะเนี่ยเขาบอกว่าบอกป้าอย่าทิ้งมีกันแค่นี้คนอื่นเขาไม่ถูกกันรู้ ถ้าใครดูนะคะดูข่าวลุงป้าตอนแรก ดักนวลนาดาวอังคารก็ยังไม่ถูกเลยนะคะครั้งหนึ่งคุณป้าเคยจูงตัวเล็กนะคะที่เป็นนางฟ้าตัวน้อยเข้าไปมันยังว่าให้เลยนะคะว่าฉลาดนะคะ เหมือนมันว่าป้าวันนี้นั่นแหละมันกลับกันไปหมดแล้วนะคะตั้งแต่เกิดเรื่องอ่ะมันต้องมีอะไรกันนะมันดูกันอ่ะเราไม่รู้นะนี่จะพูดถึงเรื่องดาวอังคารนะ แล้วจะบอกว่าคนที่ใส่ร้ายที่บอกว่าเป็นลุงเป็นป้านะคะคุณไม่รู้จริงแต่แอดก็เป็นแอดก็เป็นเป็นคนที่ไกลแต่ว่าดูข่าวแต่วันแรกนะคะเขาก็ข่าวกลับไปกลับมาเนาะ นะคะน่าจะอร่อยแล้วนะคะผัดสตอผัดสตอ นะคะ นี่นะคะผัดสตอคุยกันไปด้วยแล้วก็ผัดสตอไปด้วยนะคะ อ้าว <laughs> ถือมายังไงไปวางโน่นไม่ <laughs> บาปกรรมเวรกรรมมีจริงนะจริงๆนะคะเวรกรรมมีจริง เหมือนวันนี้ว่าคุณลุงคุณป้าคุณลุงคุณป้าไม่ได้ทำนะคะ เวรกรรมก็จะตกถึงคุณถึงลูกถึงหลานนะคะให้โทษกล่าวร้ายนะคะ ถ้าลุงป้าทำจริงมันก็ไปอย่างแต่แอดเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็น เอฟ ซี ลุงป้าดูข่าวแต่แรกนะคะไม่ได้ส่วนเกี่ยวข้องนะ ก็ขอ บอกว่านะความจริงคือความจริงเท่านั้นนะจ๊ะตอนที่ว่าเออ ที่จะว่าไม่มามาสร้างเนาะที่มีคนแต่งเพลงให้ลุงนะคะและให้ลุงร้องกับคนคนหนึ่งที่มีข่าวหวยสามสิบล้านนะคะ ความจริงก็คือความจริงนะคะมันคนละอย่างกันเนาะ เอาเอารถแห่มาเล่นหน้าบ้านนะ <laughs> ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ก็จะรู้นะคะนี่นะคะผัดสตอผัดสตอนะคะ ซื้อเมื่อวานนะคะซื้อร้อยยี่สิบนะ มัดสี่สิบบาทซื้อสามมัดนะคะ ร้อยยี่สิบบาทกินทุกวันนะคะ <laughs> กินทุกวันนี้หมูซื้อมาเมื่อวานนะคะคนเรานะเวรกรรมมันมีจริงๆนะพวกคุณอย่าคิดว่าเวรกรรมไม่มีนะคะ ทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะคะทำยังไงได้อย่างนั้นคนเรานะคะ อย่าถือว่าไม่มีเวรมีกรรม เวรกรรมนะคะมันตกถึงลูกถึงหลานถึงนู่นนะคะจำมากเลยนะคะ พ่อแม่ทำดีก็ลูกก็ได้ดีนะคะ ดีนี้ดีตรงไหนดีที่มีความสุขในยังที่ เป็นมนุษย์นี่แหละค่ะไม่รอว่าเออต้องเสียชีวิตไปหรืออะไรชาติหน้าไม่รู้แต่เรารู้ชาตินี้นะคะไม่มีคำว่าชาติหน้านะคะ แล้วนะคะกับสตอผัดสตอ นะคะหุงข้าวเรียบร้อยนะคะแอดก็นึ่งข้าวของตัวเองกินข้าวเหนียวนะคะคนหนึ่งกินข้าวเหนียวคนหนึ่งกินข้าวสวยนะจ๊ะ เวรกรรมมีจริงขอย้ำนะคะไม่ต้องเจอชาติไหนนะคะชาตินี้นะคะทำดีนะแต่บุญที่เราทำชาตินี้มันจะหนุนลำไปถึงชาติที่หน้าโน่นนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจที่มี